จะให้น้องมาเคาะดูทุกวันไม่มีเพี้ย ถ้ามีอะเดินแล้ว
ประทับใจไหมพี่เอาแมกมาลาวามาฉีดทำดอกเนี่ย
อืม เออผมว่าความรู้สึกมันมันดีกว่ากันเยอะ
ดูจากใน YouTube เห็นว่าเขาใช้เพลี้ยจักจั่นเพลี้ยไรแดงไม่ค่อยมี ผมก็เลยเปิดใจลองเอามาใช้ดู พอฉีดไปสองรอบอู้ใบมันออกดี
ทำไมมันออกมากกว่าปีก่อน ตอนเนี้ยมันอยู่ใกล้สวนยางตรงเนี้ยพอใบยางมันร่วงปั๊บไรแดงมันจะมาพอเอามาฉีดเออมันก็หายไป ผมคิดว่ามันโอเคเลยล่ะ จากเพราะปีที่แล้วไม่มีดอก แต่ปีนี้ก็ดอกเยอะดี
โอ้ทำไมใบมันสวยอย่างนี้ จากที่เห็นเห็นอะธรรมดาใบไม่เคยใหญ่ขนาดนี้
โอ้
บางทีออกสั้นๆพออยากจะหมดอ้าวแมลงกินอีก บางทีต้องฉีดยาทุกอาทิตย์ถ้าใบดีถ้าอย่างทุกอย่างมันก็ดี ใบออกมาสวยเงี้ยผมก็ภูมิใจ
ปีแรกอะ่ะ ไม่มีดอก
เหรอ
อ่ะมีการทูบกังวลอ่ะ ปีนี้การทูบไม่ค่อยมีแต่ใบใหญ่ใบหนาการทูบน้อยน้อยลงอะมองแล้วรู้สึกไม่มีธรรมดามันจะยอดจะแหลม
ใบใหญ่
ขนาดมีดอกแล้ว มีดอกแล้วใบยัง
โอ้ใบยังดำยังมันอยู่นะ
เขียวอ่า อ่าใบยังเขียวเข้มอยู่ ที่แรกก็เออทำไมมันออกเยอะออกมันธรรมดามันออกเต็มเลยนะนี่มาปิดเป็นช่อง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 อย่างนี้นะมาทำเป็นช่วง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 ธรรมดาออกเติบเลยเนี่ยลาวนี่เลย
เหรอคือตัดทิ้งไปแล้วก็มี
มีตัดทิ้งอ่ะเนี่ยเนี่ยจับช่วงธรรมดาเนี่ยช่วงเนี้ยผมก็จะเอาออกเป็นช่วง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 มันเยอะไป เพราะปีที่แล้วออกแค่ยี่สิบต้น ปีนี้มันมีห้าสิบต้นก็ออกทุกต้นเลย ต้นทีเล็กไม่น่าออก มันก็ออกต้นสี่ปีก็ออก
ก่อนที่สั่งแมกมากับลาวามาใช้เนี่ยเกิดอะไรขึ้นกับสวนพี่บ้าง
ก่อนที่สั่งมาหมายว่ามันมันมันดูแล้วผิดตาจากที่เราฉีดยาฆ่าแมลงอะธรรมดาเราฉีดบ่อย
ครับ
ฉีดยาบ่อยแล้วก็ตอนนี้ก็เอ้ยประมาณสิบห้าวัน ธรรมดาห้าวันฉีด
ครับอ๋อแต่ก่อนห้าวันฉีด
ก็ ห้าวันเผลอๆไม่ได้ก็มาดูเคาะดูใบ ก็ต้องฉีดแล้ว ตอนนี้ก็มันก็ห่างอยู่นะจะให้น้องมาเคาะดูทุกวันนะถ้า
อืม ไม่มีเพี้ยเนาะ
ไม่มีเพี้ย ถ้ามีอะเดินแล้ว
ครับ
เดินในกระจกในนี่แล้วล่ะอ๋อเนี่ย
ปีที่แล้วเจอปัญหาเพี้ยลงแล้วก็ยอดเป็นก้านทูบ
ไม่ไม่เพี้ยยอดก้านทูบเลยยอดเท่านี้ไม่มีไม่มีใบหรอกเนี่ยยอดอะเหลือแต่ก้านเห็นก้านเลยแหละอืม
ประทับใจไหมพี่เอาแมกมาลาวามาฉีดทำดอกเนี่ย
เออผมว่าความรู้สึกมันมันดีกว่ากันเยอะ ตั้งแต่ใช้มาผมว่าปีแรก ไม่มีดอกแต่ปีนี้เอามาใช้ผสมกับยาฆ่าแมลงดอกมันก็ออกมาเป็นราวๆงี้เลย แต่อันนี้มีการปิดทิ้งแล้วไงเมื่อก่อนเนี้ยตบแล้วหลุดเนี่ยหลุดแล้วไม่เหลือแล้วเนี่ยหางแย้เนี่ยขั้วมันเหนียวด้วยนะแล้วก็ตั้งมาใช้เอามาบวกกับยาฆ่าแมลง ใช้ได้เลยแหละ ผมว่างั้นนะ
แสดงว่าออกดอกเยอะกว่าปีที่แล้วใช่ไหม
ออกดอกเยอะกว่าปีที่แล้วเลยขั้วก็เหนียวขึ้นเนี่ยธรรมดาตะบัดเนี่ยไม่เหลือแล้ว
เพราะว่าเราฉีดมาตั้งแต่.